หารับบทเบสิกเบสิก
อืม สวัสดีครับ FC ช่องตามห้อยอารยธรรม หลังจากถ่ายทำเบื้องหลังมื้อนี้เราก็ได้มาพักผ่อนกินข้าวเพราะว่า FC ของเราหิวข้าวซะเหลือเกินเพราะว่ากินข้าวสองคาบเป็นไดไหวบ่
ไหวครับ
สู้ต่อบ่
สู้
เออ FC ต้อมธีรวัฒน์นะครับ คนชมมาเด้ครับว่า FC มันคือจั่งพระเอกหนังเกาหลีแท้พะนะว่าอืม
ขอบคุณที่ญ้องครับ สิแกล้งญ้องหรือญ้องจากใจจริงก็ได้
อัน อันนี้
ขอบคุณครับ
อันนี้ก็ตากล้อง ตากล้อง FC เอ้า ไปหายายเติมมื้อน่ะเราไปแหงขาไก่อยู่ทางใด
ไสล่ะ
นี่เติงเป็นของน้ำหมอเราอิ่มแต่โดดแล้วเนี่ย
ฮะ
เห็นเราอิ่มแต่โดดแล้วเติง
เอานี่เด้
เอ้ายังอยู่อยู่บ่
โอ้อยู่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 
โอ้ยกินคือกินก่อนหมูคือออกที่หลังหมู
มันคือปอบแท้ปอบลงติ
แบ่งไปแล้วเหรอ
มันคือว่า
โอ้ยแม่ค้าเอ้ยแต่บะฮุงกระแซ่บแซ่บ
อืม
อืม
โฆษณาให้เพิ่นนำแหน่ร้านหยังนี่
ร้านหยังนั่นนี่พวกเขาจักฮอดคือร้านแต่บะฮุงกระแซ่บแม่ค้าเอ้ยปิ้งไก่กระแซ่บ
แม่นบ่นี่จ้ะ
อืม
อืม
ซื้อร้าน
แหงจนกระดูกขีดตัวหมดแล้วเนี่ย
อืม
พู้นน่ะไปถามข่าวคุณยายดูพู้นคุณยาย
ตำบักหุ่งตำใส่หยังจั่งค่อยแซ่บ
เลาอั่น
โอ้ยยายเอ้ยตำบักหุ่งใส่หยังคือแซ่บแต่ยาย
เจ้าของร้านติ
เอาตำใส่หยังก็แซ่บ
เฮ้ยยายตำบักหุ่งใส่หยังจังแซ่บ
ใส่โคกโอ้ใส่ปลาร้าเลาว่า
แม่นบ่ ไม่ใส่โคกเตี่ย
อืม
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บจนว่ามันย่างยายเอ้ยปิ้งไก่ก็แซ่บ
อืมปิ้งไก่ก็แซ่บ
อู้ มีแต่แนวแซ่บแซ่บ
อ้า
มันแซ่บงานเบาหวานขึ้น
เจ้ามาเว้าเป็นตาเพิ่นให้กินฟรีแท้ยาย
ลาบ
ฮะ
โฆษณาให้เพิ่นเป็นตาให้เพิ่นให้กินฟรีอยู่เดะเนาะ
เอามันแซ่บอีหลีเนาะก็จะว่าบ่ยังแหม
ติ ติ
ไปเบิ่งนั่นน่ะ
เบิ่งเบิ่ง เบิ่ง
อืม
จักแซ่บบ่แซ่บล่ะพี่น้องเบิ่ง
มันกระดูกเต็มถ้วยวะน่ะบ่ทันแล้วเด้อน่ะอืม
เต็มจาน เต็มจานทุกอันเด้นี่ เบิ่ง
ลาบหมูอีกบ่
บ่เหลือจักอย่าง
เออ
นะครับ
ลาบหมูกระเจียงแหมมันต้องน้ำแซ่บๆแหม
อืม
อืม
เออ เป็นตาเพิ่นให้กินฟรีอยู่เดะเนาะโฆษณาให้ดีปานนี้
เออโฆษณาดีกันให้นั่นก็จะตูนั่นด้วยกัน เอาไปนั่งทีมงานหมดนี่เมียหลาย
เออ
มื้อนี้มาหยังมื้อ
อืม
เออไทยเอ็มวี
นี้
ครับ
กับ
เออ
ไทยพี่ผู้ใด
ไทยเอ็มวีอันอันนั้นใจดีครับแจ๋วปั่นจีบ
เพลงหยัง
เพลงหยัง
เพลงยังก็รักชั่วนิรันดร์
อืม ปตาจ
เออปัจจาจ
ตอน
ราธารุจี
รา
เมื่อยหม้องใดคือยางอ้อม
ทารุ
กับชาดุจี
กล้องอยู่
ไปท้ายเอาสมองเอารวมหมดนี่พระเมเทิงรอจีบรอแดน
อืม
ไปพ่อแฟนเพลงกับพ่อใกล้ตีละห้าขวาง
อืม สิได้ย้อนกลับขึ้นมาบ่ปรากฏว่า
อืม
ย้อนบ่เหลีย
บ่เหลือ เฮ้ย
รับประกันมาย้อนขึ้นมาแท้นอนนอน
บ่มื้อนี้ก็มื้ออื่นล่ะว่าติ
อืม
ว่ามานี่กับมาอื้นน่ะนะคือสิเขาแรงบุญนอนมาหลับ
อืม
อู้แม่ค้าเอ้ยแซ่บคักมากมื้อนี้
อืม
ไปเบิ่งกันน่ะมองต้นตอประเด็ดเสียบอยู่บอกได้ย่างไปเบิ่ง
ไปนะมองกันเพิ่นเฮ็ดนะ
ย่างไปเบิ่งกันน่ะ
เดี๋ยวสิ
ไปเบิ่งสูตรเพิ่นกันนะ
เดี๋ยวสิพาให้เจ้าไปปิ้งไก่แล้วก็ไปโบก
เออ
โบกคือจั่งเขาโบกข้าวหลามแหม คือจั่งเขาขายข้าวหลามแหม
โอ้ย
ไปบ่ซั่นบ่ได้กินฟรี
มาจางว่าแก
เออบ่ซั้นบ่ได้กินฟรีเพิ่นน่ะว่า
บ่ได้ บ่ได้กินฟรีได้ย่างไปโบกเลย
อืม
ว่าเดี๋ยวล้างมือก่อนไปเบิ่งเพิ่นคือเฮ็ดแซ่บแต่เหรอ
อืม
อืม
แม่ค้าแม่ฮักสนับสนุนเพิ่นตัว
อืมไปเบิ่งหน้าพ่อค้าก่อน
ไปให้ ไปไปเปิดสูตร
มามาสิพาไปเบิ่งหน้าพ่อค้าจักคราว
ให้เพิ่นเปิดสูตรถ้าได้ไปขาย
ไปเบิ่งหน้าแม่ค้ากันผู้ใดปิ้งใจมาปิ้งแซ่บแต่
เออ อยากเห็นหน้าแม่ค้า
เอ้ยเห็นหน้าแม่ค้าฉันดอกครับผู้ใดจับมาหู
<laughs>
โอ้โอ้นี่ดิแม่ค้าแม่นั่นเด้นั่นเด้โอ้โอ้โอ้
พู้นน่ะ
เพลงอีหยัง
อืมน่ะ
ฮะ
เพลงอีหยังผู้ใดเป็นผู้ร้อง
เชงอันพูดในพระเอกก็นั่งเอกเขาผุนนั่งกินข้าวอยู่หุ่น
ผู้ใดเป็นผู้ร้อง
อันอันนั้นใจดีกับแจ๋วผ่านทิพย์หูจักวะ
บ่รู้จัก
บ่หูจักมืดเตือบโอ้ยนางเอกนางเอกสมจิตบ่ท่องนั่นล่ะ
คอย คอย คอยฆ่าแต่ตำบักคุ้งเนาะ
เจ้าบ่แม่นคนแถวนี้ ติ
เจ้เราบ่แน่จังสั้นแล้ว
คอย
เป็นคนทางใดครับนี่มาอยู่นี่
เออยุดจะ
หรือเป็นคนทุกที่
คนบ้านเมืองเพียนี่แหละจ้ะ
ติอ๋อ
โอ้จีเอาคือว่าไก่ย่างเขาสวนกวางคนดอก
บ่แม่นเป็น เออ
เมืองเฮียวงเล็บ
ไก่น่ะ มาแต่เขาสวนกวาง
เออ
อืม
คนน่ะ ขายอยู่นี่ล่ะ
แต่ว่าคนขายอยู่นี่
โอ้คนขายตัวนี้
จ้า
ป๊าดปัดมาแสบคักแสบเนี่ยแสบจะว่าบ่ได้หอดกระดูกแม่
เอาไปลองปิ้งเบิ่งดูยายเป็นตาคือบ่
โอ้ยยังจะปิ้งกับมันสิใหม่
<laughs>
มันสิใหม่ของเพิ่น
อืม
แต่ว่าหุ้งกระแซบกันใช้ปลาแดกไม่จากดมมึงกินนะมันจะปลาแดกปลาแดกมันจะทางไหนหือหือ
อืม
ปลาแดกขอนแก่นนี่ล่ะจ้า
ปลาแดกไหเฮานี่สิคือปลาแดกขวด
ปลาแดกซื้อเพิ่นมาปรุงเอาจ้า
โอ้ปลาแดกเพิ่นละห้ามาปรุงเอาอีกที่
จ้าจ้า
โอ้สูตรเด็ดสูตรเด็ดซื้อร้านหยังบอกเพิ่นนะซื้อร้านหยัง
ไก่ย่างเขาสวนกวางเมืองเพียจ้ะ
ไก่ย่างเขาสวนกวางเมืองเพียกับคุณแม่
คุณแม่นางพ่อตองจ้า
คุณแม่นางพ่อตองอ่ะ
ได้ค่าโฆษณาบ่นี่คือโฆษณาให้เพิ่นแท้
รักกูจะจะได้บ่ได้แต่โฆษณาให้เพิ่น
เออ
พี่น้องพาดไปพาดมาชนบทมันใจเห็นโลด
ครับ อืม
แซ่บแซ่บมาหลายๆเด้อ
แซ่บแซ่บ
เออ
จ้า
มาหลายหลายครับ
มาหลายๆมาเจิงรับประกันไปเบิ้งถ้วยโลดบ่ยังพ่อเม็ด
อืม
แซ่บคักแซ่บแน่บ่ยังหอดกระดูก
อืม คันเลียถ้วย คันเลียถ้วยได้เลียแล้วแม่นบ่
ว้ายฉันบอกว่าบ่อืมย่านแม่ค้าว่ากะสิเล่หอดถ้วย
เอาไปเบิ่งดูสูตรเพิ่น เพิ่นเฮ็ดจั่งใด อั่นวิธีย่างไก่นั่น
ไป เอาเพิ่งเอาใช้เตากระย่างดูด้วยล่ะ
เอาให้เราเบิ่งในไก่ย่าง
นั่นดี
ร้านนี้อันเพิ่มง่าจ้ะ
อืม ครับ
แต่เจ้าว่ามันแซ่บย้อนงานนี่ล่ะ
ร้านอื่น ร้านอื่นเพิ่นสิบ่ใส่จ้ะเพิ่นว่า
เออ
อืม
มันบ่แม่นสูตรแต่ว่าร้านนี้
ครับ
เออ
บ่แม่นสูตรก็สร้างข่อยสิใส่ง่า
อันนี้ปรับปรุงป๊าดเป็นตาแซ่บแท้ยาย
เนี่ยเนี่ยป๊า ดนี่แม่มัน
เหลืองอุ่ยหุ่ยแท้
เอาไงายๆไปกินร้านอื่นมันบ่นุ่มจังสี่ดิ มันเป็นแหงคอรอไปแบบคือจะเขาปิ้งไก่กินอยู่บ้านนี่นะ
อืม ป๊าดโฆษณาให้คักแท้วะ
ร้านนี้ต้องฮ้อน
อืม
เออ
บ่เสิร์ฟเย็นจ้ะ
ครับ
แม่นบ่
มันบ่แซ่บ
แม่นแม่นแม่นบางผู้บางคน
อืม
อันไก่ย่างมือเดียวขายแมงแปดมือว่าท่านเหมือนเอาไม่กูกินอยู่
เสิร์ฟฮ้อนฮ้อนๆตำ
เออ
เออเสิร์ฟมา
บักหุ่งเผ็ดเผ็ด
เออ
เออ
ข้าวเหนียวฮ้อนฮ้อน
ข้าวเหนียวร้อนร้อน
เนี่ยสมกันเป๊ะเลย
อืม
โอ้ยแซ่บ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 
ครับ
อันนี้น้ำหมักจริงแมันบ่นี่
บ่ข้าวหมูย่างครับ
ข้อหมูย่าง
เอามีว่าข้อหมูย่างคนตี
ครับ
ป้าดโถโถโถโอ้ไข่เขาใช้ง่ามันก็จะเสริมไปอีกอย่างหนึ่ง
อืม
จ้า
จี
มันสีมันสีหอม
เออ
เพิ่มความหอมแล้วก็
จ้า
สีสันมันหนากินกว่าไก่ย่าง
โอ
ครับ
เค้ยย่างแบบโลนๆแล้วมันบ่เป็นแต่แสบนะจ๊ะ
โอ
อืม
ก็เล้ย
มันสิมี
เพิ่มง่า
มันสิมีแต่หนังธรรมดา
เออ โอ้มันสีไม่ใช่หนังแบบธรรมดามันออกไป
อืม
ใช้งานสินะ
เออ เอาเอานะพี่น้องเดี๋ยวจะเริ่มด้วยผ่านไปผ่านมาชนบทมันจ่าบ้านไผ่นี่
อืม
เออไข่ย่างเขาสวนกวางเมืองเพีย
แม่หยังเกาะ แม่นางแม่นางพ่อต๋องติ
เออแม่ก็ แม่นาง
แม่นางพ่อต๋อง
แม่นางพ่อต๋องอืม
ความพ่อตอง นะจ๊ะ
อืม
เออฝากกันไว้น้ำลูกสาวกับพี่เจ้าพูดดีๆงามๆ
อืมพู้น
ลูกสาวมิตรภูงามๆเด้
ลูกสาวมีแต่ผู้งามงามพู้นน่ะ
จี ได้หัวจะคนไปไหนนะ
ยังยังโสดเบิร์ดจ้า
โอ้โสดหมด
โสดเบิร์ดทุกคน
ดีดีจ้าป้าเอาแต่ผัวละเอ้ยมันปากยากแค่ละมือหนึ่งผัวกับพี่จะขวาเล่นเกม
บัดเจ้าของคือเอาแต่สิบสามปีพู้นเนาะ บอกแต่ผู้อื่นนั่น
เอาสมัยตะกี้มันเที่ยวนะเอาเอาขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆแซ่
อืม
คุณหลาย
บแซ่บ
ๆ จ้า
จ้าจ้าโอ้ค่าโฆษณาก็จะกันบ่ได้จริง
อืม ฮะ ไปถามคุณยายเลากันน่ะเลา
แม่ค้าค่าโฆษณาจะกันบ่ได้จริง
ค่าโฆษ
ได้จ้า ได้
เพิ่นไปถามคุณยายดู
ฮะ
ไปถาม อั่น คุณยายดู อั่น
ใช้ตัวหนึ่ง
อันนี้นี่นี่นี่กล่องข้าว กล่องข้าวน้อยฆ่าแม่นี่
โอ้จีโอ้เดี๋ยวเราต้องไปหน่อยค่ะแม่
เออ เออ ไป ไป ไปถามดู
ไหน
ไปถามนำผู้ผู้สับ
ผู้สับกับพุงผู้ใดน่ะ
อืม
โอ้พี่ตีอีแม่พี่ตี
เออ ไปถามเลาดูเลา
ป้าดคุณยายเป็นผู้ฝานบักฮุงตีคุณ
สับจั่งใด คือแซ่บแท้บักหุ่ง
จ้า
ยาย โอ้ยมันแจบตอนนั้นผู้ฝานเนี่ยเป็นควันเนาะลูกเนาะเนาะ
จ้าสวัสดีจ้า
ส้มตำแซ่บไหมลูก
เออเออ สวัสดีจ้
เออ
แซ่บไหมแซ่บอุ้ยเป็นตาหักแต่ว่าลูกสาวหล่าแม่
า เออ
จักปีละยายนี่
ชี
สี่ปี
เออวัดวัดดีคุณย่าก่อนวัดดี
อู้สวัสดีค่ะ
วัดดีสวยๆเลยดีดีสวยๆจ้า
อู้ยสวยสวยลูกสวย หนึ่งบอกหนึ่งได้
เออ มันมาสวยแต่คุณย่าเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะคุณย่าเนี่ย
อยากอายวะ ยายสวยปะ
สวย
ยายสวยไหมตอบชัดๆสวยไหมสวย
สวย
สวยนั่นน่ะ
เออ เด็กน้อยตั๋วบ่เป็นเดะเนาะ
เห็นไหม แม่นได้หน่อยตัวมาเป็น
เออเด็กน้อยตั๋วบ่
ชูฟังไปกันเด็กน้อยมันเว่าหยังชูเสียมันโหลดเอาไหมเอาไหมยายสวยไหมนั่นเห็นบ่เห็นบ่ไม่ได้ตัวระหว่างยายนี่กับยายนี่ใครสวยกว่ากันหือ
เออ
ใครสวยล่ะ
เออ
ใครสวยกว่า
หนู
ผู้ใด
เอาชี้ดูเอาชี้ดูใครสวยหนึ่งสองสาม
ทวดสวย ซี่ซี่ซี่
นั่นเห็นบ่จะขนาดยายสวยก็ยังแพ้ยายเติงเด้อ
อืม
โอ้ยเป็นจะหักแต่ว่า
โอ้ บรรยากาศดี
บรรยากาศดีบรรยากาศดีจะมาหุ้งกระแทกโอ้
อืม
เอากินตีน
ฮะเอาละกินแล้ว
เฮ้ยตีนไก่ยังเหลืออยู่อันนึงเนี่ยยังเหลืออยู่ตีนนึงพอดีเนี่ย
แย่แล้วแย่แล้ว
อืม เพลงเดี๋ยวยายสรุปก่อนนะมื้อนี้เราถ่ายทำ
หมดมือมือนี่เอ็มวีอ่า
MV ครับ
เริ่มต้นจากวัดพระเจ้าไง
ครับ
เออ ไปทายถ้ำอยู่วัดพระเจ้าในเสร็จแล้วฮะกะ เออ เข้าไปทางบ้านทางบ้านสอจอจอยไปพูน
อืมมันละว่า
เออบ้านละว่า
เครื่องอ่าแก่นละแก่งละว่า
เออแจ้งละว่ากับไปทายฉากเรียบร้อย อันนี้มันบ่ทันแหละเป็นเต็มรูปแบบดอกแต่ว่าเป็นเฮ็ดแบบแบบอิหยังก็เขาเอิ้น
ครับ เป็น
อิหยังก็หือ
เป็น
เป็นซีรีส์เบาๆซื่อๆเออเป็น MV ธรรมดาซื่อๆ
เป็นซีบ่บ่แม่นเป็น MV ธรรมดาซื่อ
music เต็มๆเนี่ยฮะบ่ทันได้ไปถ่าย
ๆเออ อาบัดบัดทีนี้เราสิเป็นแบบสร้างเป็นซีรีส์ M
เออเออ
ซีรีส์มิวสิกวิดีโอ
เออ มันจะเป็น demo สักก้อนช่วงเนี่ย
ต่อไปต่อไปเออ อืมๆนั่นล่ะ
เออเออเอาคันเต็มที่เลยพระเอกนางเอกก็สิแต่งตัว
อืม
เอองามๆก็สิหาอ่าเลื่อนไทยงามๆสวยๆ location สวยๆ
หา location location ดีๆ อืม
เออ ผู้ใดก็มี location งามๆก็บอกแน่เออเถียงหน้าเลื่อนไทยมีปลาเข่างามๆนี่บอกน้ำเด้อ
อืม อืม อืม
เออห้านั่นไม่ได้เติงกะสิไปเด้อ
ครับ อืม
เอาเอาฝากกดติดตามพี่น้องเพ่งสีดังลูกหลานสิเกิดก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องซอยกำลังแรงใจซอยเกียดเออ
แม่นๆอืม
เออเอาเอาฝากกันไว้ ฝากกันไว้
อา โอเค
ไม่เติมมามีหลายบทบาทอย่างย่างเลาะอย่างเดียว
<laughs>